หากเทียบระหว่างความมืดกับแสงสว่างแล้ว จักรวาลที่เราอาศัยอยู่ ดูเหมือนจะเป็นจักรวาลแห่งแสงสว่าง สสารและแสงเปรียบดังพระผู้สร้างของสรรพสิ่งรวมถึงสิ่งมีชีวิต แต่ตอนนี้เราเป็นเหมือนส่วนน้อยที่ได้รับรู้ความจริงว่าจักรวาลของเราเต็มไปด้วยสสารลึกลับที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ที่เรียกว่าสสารมืด มันมีอยู่ทุกที่และอนุภาคสสารมืดนับพันล้านตัวก็กำลังเคลื่อนผ่านร่างกายของเราไปในทุกๆวินาที หากนักวิทยาศาสตร์สามารถดักจับมันและศึกษามันได้ เราคงจะเข้าใจมันมากขึ้น ว่ามันเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการสร้างจักรวาลของเราได้อย่างไร และมันทำขึ้นมาจากอะไร ศตวรรษที่ผ่านมานักฟิสิกส์ค้นพบว่าสสารทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้นมาจากอนุภาคมูลฐานมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ อนุภาค เช่น โบซอน อิเล็กตรอน ควาร์ก นิวทริโน แต่พวกเขายังคงสงสัยว่ายังมีอนุภาคแปลกใหม่อื่นๆอยู่อีกไหม ริชาร์ด แมสซี่ กล่าวว่ามีทฤษฎีมากมายสำหรับสิ่งที่อาจเป็นสสารมืด เราค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ คัดทฤษฎีที่เป็นไปไม่ได้ออกไป นั่นคือวิถีวิทยาศาสตร์ แต่ทฤษฎีที่ริชาร์ดชื่นชอบเป็นพิเศษสำหรับอธิบายสิ่งที่เป็นสสารมืดคือ อนุภาคที่มีความสมมาตรยิ่งยวด กล่าวคือ อนุภาคธรรมดาทั้งหมดที่เรารู้จักมีภาพสะท้อนแบบนี้ ว่ามีชุดของอนุภาคพิเศษนี้อยู่ในด้านตรงกันข้าม มันไม่ได้ตอบโต้กับสสารทั่วไป ยกเว้นแต่กับแรงโน้มถ่วงซึ่งอ่อนแอมาก นักวิทยาศาสตร์มีอีกชื่อหนึ่งสำหรับเรียกอนุภาคสสารที่อาจเป็นสสารมืดเหล่านี้ว่า อนุภาคมีมวลที่ทำอันตรกิริยาแบบอ่อน หรือเรียกสั้นๆว่า วิมส์ วิมส์ แทบไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับอะตอมของสสารปกติเลย ดังนั้นการดักจับและศึกษามันจึงเป็นเรื่องยากมาก เนื่องจากโลกของเราเต็มไปด้วยอนุภาคของสสารธรรมดา แดเนียล บาวเวอร์ ได้พบสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการล่าวิมส์ นั่นคือเมืองร้างที่รัฐมินนิโซตา ลึกลงไปใต้ดินครึ่งไมล์ เหตุผลที่ต้องเลือกเมืองร้างมาเป็นที่ปฏิบัติการนั้น เพราะมันไม่ได้ถูกรบกวนด้วยอนุภาคอื่นที่มาจากอวกาศ หรือที่เรียกว่าอนุภาครังสีจักรวาล แต่แน่นอนว่าพื้นหินเพียงแค่ไม่กี่ไมล์ไม่อาจปกป้องการถูกรบกวนจากรังสีภายนอกได้ทั้งหมด การล่าวิมส์จึงต้องมีอะไรที่มากกว่านั้น เครื่องที่ใช้ตรวจจับวิมส์จึงถูกฝังอยู่ใต้โลหะแข็งอื่นๆอีกหลายฟุตและครอบอีกชั้นด้วยพลาสติกหนาตลอดทั้งซอกหินในถ้ำ ทั้งหมดนี้คือกรอบป้องกันไม่ให้อนุภาคอื่นๆที่ไม่ต้องการเข้าไปถึงเครื่องตรวจจับ เพราะปฏิบัติการนี้ต้องการตามหาวิมส์โดยเฉพาะไม่ใช่อนุภาคพื้นหลังอื่นๆ ภายในเครื่องตรวจจับประกอบไปด้วยคริสตัลเจอร์เมเนียมที่เป็นของแข็ง สิบแปด แท่งขนาดเท่าลูกฮอกกี้ พวกเขากำลังออกแบบให้มันไวต่อการสั่นสะเทือนให้ได้มากที่สุดเพื่อดักจับวิมส์โดยเฉพาะในครั้งนี้เมื่อมันเคลื่อนผ่านอะตอมของเจอร์เมเนียม และเพื่อให้โอกาสผิดพลาดต่ำที่สุดคริสตัลจะต้องบริสุทธิ์และเย็นเป็นพิเศษ โดยพื้นฐานแล้วอะตอมของคริสตัลจะมีการสั่นสะเทือนตลอดเวลาเมื่อวิมส์ผ่านมันในอุณหภูมิทั่วไปหรืออบอุ่นเราจะไม่สามารถหาความแตกต่างได้ แต่หากคริสตัลเย็นตัวลงจนเกือบเข้าสู่ภาวะศูนย์สัมบูรณ์ในตอนนั้นการสั่นสะเทือนของอะตอมจะหยุดนิ่ง และครั้งเมื่อวิมส์เคลื่อนผ่านเข้ามายังคริสตัลอะตอมในพื้นที่ที่มันเข้ามาก็จะสั่นสะเทือน วิธีนี้คือวิธีที่จะมองหาวิมส์ การหาอนุภาคที่แทบจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับสสารปกตินับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่เหมาะสมสำหรับคนที่ใจร้อน ทุกวินาทีตอนนี้มีวิมส์เป็นล้านๆตัวเคลื่อนผ่านร่างกายของเรา และเนื่องจากที่มันมีปฏิสัมพันธ์ที่อ่อนมากมันก็แค่เคลื่อนที่ทะลุผ่านเราไปตามเส้นทางของมัน บาวเวอร์หวังว่าปีหนึ่งเราจะสามารถตรวจจับมันได้ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ถึงตัวเลขที่หวังจะดูเป็นจำนวนที่ต่ำมากแต่หากตรวจจับได้นี่ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าพอใจแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงข้อมูลที่ผิดพลาดข้อมูลจะถูกเก็บบนฮาร์ดไดรฟ์ในกล่องที่ปิดล็อกสนิท และไม่มีใครในทีมได้รับอนุญาตให้ตรวจเช็คข้อมูลการค้นหาสัญญาณของวิมตลอดทั้งปี พวกเขาทำได้แค่จิบกาแฟรอคอยอย่างใจเย็น บาวเวอร์เล่าว่าเมื่อปี สองพันเจ็ด ทีมงานได้เปิดกล่องครั้งสุดท้ายเพื่อตรวจเช็คข้อมูล แต่ครั้งนั้นกลับไม่พบปฏิกิริยาใดๆเลย เขายอมรับว่ามันน่าผิดหวังมากเพราะเป็นช่วงปีแรกที่ได้เริ่มทดลองและกว่าจะสร้างห้องปฏิบัติการนี้ได้ต้องใช้เวลานานกว่า เจ็ด ปี มันน่าจะดีกว่าถ้าครั้งนั้นได้ตรวจพบพลังงานบางอย่าง เวลากว่า เจ็ด ปีในการสร้างเครื่องตรวจจับวิมได้ใช้ทุนไปแล้วหลายหมื่นล้านดอลลาร์แต่นั่นไม่ได้ทำให้แดนและคณะยอมแพ้ จนเมื่อปลายปีคศสองพันเก้าพวกเขาตรวจสอบข้อมูลที่รวบรวมมาตลอดทั้งปีมาดูอีกครั้งพบว่าสามารถตรวจจับวิมได้สองครั้ง ถ้าครั้งนี้ถูกต้องก็อาจเป็นครั้งแรกที่มนุษย์สามารถดักจับสสารมืดที่เข้าใจยากนี้ได้สำเร็จ และนี่อาจเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นแม้แต่แดนเองก็ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสิ่งที่ถูกตรวจจับได้นี้คือวิมส์หรือไม่ เพราะต้องค้นคว้าเรื่องนี้เพิ่มเติมอีก บาวเวอร์เล่าว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น แต่สำหรับนักฟิสิกส์คุณต้องควบคุมความตื่นเต้นนั้นเอาไว้ก่อน ขณะเดียวกันก็ต้องตระหนักไว้เสมอว่าหากการพิสูจน์ยังไม่เป็นที่ประจักษ์นัก เราก็ยังไม่ควรด่วนสรุป ยกเว้นเสียแต่ว่าเราค้นพบวิมส์สักครึ่งโหลในการตรวจจับครั้งต่อๆไป ถ้าผลการตรวจจับเป็นเช่นนั้น ก็หมายความว่ามีสสารมืดเดินทางผ่านมายังชั้นใต้ดินนี้อยู่จริง แต่ขณะที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มรู้สึกว่ากำลังเข้าใกล้กับการตรวจจับสสารมืดเข้าไปอีกขั้น พวกเขาก็ค้นพบบางสิ่งที่แปลกประหลาดมาก สสารมืดอาจเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการก่อตัวของดาราจักรของเรา แต่เรื่องราวของสสารมืดยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในช่วงต้นของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยานอวกาศค้นพบสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด ขณะที่ด้านมืดของพลังกำลังดึงเราเอาไว้ด้วยกัน แต่ก็มีอีกด้านของพลังที่กำลังจะทำลายล้างจักรวาลทั้งหมด ตอนนี้เรารู้แล้วว่าจักรวาลเต็มไปด้วยสิ่งที่มองไม่เห็น มันเปรียบเสมือนกับชั้นโฟมที่ลอยอยู่บนทะเลอันกว้างใหญ่ของสสารมืด นักดาราศาสตร์พบว่าตัวเองนั้นกำลังล่องลอยอยู่ในมหาสมุทรที่ไม่คุ้นเคย และเราก็เป็นส่วนหนึ่งในน่านน้ำแห่งนี้ด้วย ตลอดสองทศวรรษที่ผ่านมา ซอพอมัตเทอร์จะมาเป็นผู้หาคำตอบของชะตากรรมสุดท้ายของสงครามจักรวาลซ่อนเร้นนี้ พอมัตเทอร์เล่าว่าสมัยที่เรียนอยู่มหาลัย เขาหวังว่าจะได้ไขคำตอบของคำถามที่ว่าจุดจบของจักรวาลจะเป็นยังไง จักรวาลจะยังคงอยู่ตลอดไปไหม หรือสักวันหนึ่งมันจะยุบตัวและก็พังทลายลงมา ซอเลือกที่จะเดินตามรอยเท้าของนักดาราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ นั่นคือเอ็ดวิน ฮับเบิล ย้อนกลับไปในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ฮับเบิลเริ่มสำรวจกาแล็กซี่นับสิบแห่งบนท้องฟ้ายามค่ำ แต่เขาสังเกตเห็นบางสิ่งที่แปลก กาแล็กซี่ทั้งหมดถูกแต่งแต้มด้วยสีแดง คล้ายกับว่ากำลังมองไฟท้ายของรถที่กำลังเคลื่อนผ่านเราไป แสงสีแดงนี้ฮับเบิลอนุมานว่าทุกดาราจักรในเอกภพกำลังพุ่งออกไปจากเราจริงๆ มีเพียงข้อสรุปเดียวเท่านั้นนั่นคือจักรวาลจะต้องขยายตัว แต่เขาไม่สามารถบอกได้ว่ามันเร็วแค่ไหน นั่นอาจเป็นเพราะวิธีการในการดูดาวสมัยนั้นยังไม่ดีพอที่จะวัดระยะทางได้อย่างแม่นยำ และภาพของกาแล็กซี่ใกล้เคียงที่เห็นผ่านกล้องโทรทัศน์ก็ดูค่อนข้างสลัว ขณะที่แสงจากกาแล็กซี่ที่ห่างไกลออกไปกลับมีแสงสว่างที่มากกว่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่สามารถวัดระยะทางของกาแล็กซี่ได้ในยุคนั้น พอมัทเทอร์อธิบายว่ามันเหมือนเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแต่คุณก็จำเป็นต้องรู้หากคุณเป็นกะลาสีและคุณก็กำลังมองหาประภาคารที่อยู่ไกลออกไปท่ามกลางสายหมอก คุณก็ไม่รู้ว่ามันเป็นประภาคารที่สว่างมากหรือเปล่า คุณอาจอยู่ไกลจากมันมากหรืออาจอยู่ใกล้กับมันก็ได้นี่คือปัญหาพื้นฐานที่เหล่านักดาราศาสตร์ต้องเผชิญมาตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา แต่มีวิธีแก้ปัญหานี้อยู่ นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์รู้จักกันมานับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เกี่ยวกับการระเบิดของดาวฤกษ์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ซูเปอร์โนวาประเภท หนึ่ง เอ เมื่อดวงดาวหนึ่งขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราเล็กน้อยหมดเชื้อเพลิงที่จะเผาไหม้ไป มันจะหดตัวลงและมืดลงแต่มีมวลหนาแน่นขึ้นที่เรียกว่าดาวแคระขาว การเปลี่ยนสถานะของดาวฤกษ์นี้เปรียบได้กับการแขวนอยู่บนความเป็นความตายแต่คนแคระจะยังคงมีศักยภาพมากพอที่จะฟื้นชีวิตกลับขึ้นมาได้อยู่หากสามารถหาเชื้อเพลิงใหม่ได้ กรณีเมื่อดาวแคระขาวที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบดาวสองดวง ดาวฤกษ์อีกดวงสามารถแบ่งเชื้อเพลิงมาให้มันได้ แต่เมื่อแรงโน้มถ่วงของดาวแคระขาวได้สูบพลังงานของเพื่อนของมันมากไปมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นสถานะที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ มันจะระเบิดตูมออกมา อุณหภูมิของมันสูงมากขึ้นกว่าพันล้านองศาและก๊าซส่วนใหญ่ก็จะถูกพัดพาออกไปสู่อวกาศ พอมัทเทอร์เล่าต่อว่าซูเปอร์โนวาประเภท หนึ่ง เอ เหล่านี้เหมาะสำหรับเป็นวิธีแก้ปัญหาสำหรับการวัดระยะทางของกาแล็กซี่เพราะมันมีมวลเท่ากันเสมอ เมื่อมันระเบิดออกก็จะสร้างความสว่างเท่าเดิมเมื่อถึงจุดสูงสุด มันจะสว่างขึ้นเป็นสัปดาห์และจางหายไปในไม่กี่เดือน และคุณสามารถตรวจจับมันได้และสังเกตการมันถึงแม้มันจะเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อพันล้านปีที่แล้วแต่เมื่อแสงสว่างเดินทางมาถึงเราเราก็จะมีมาตรฐานในการเทียบการวัดระยะทางของวัตถุในอวกาศได้ การระเบิดที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้เกิดจากการที่พวกมันมีมวลที่เท่ากันทำให้ทั้งหมดมีปริมาณของแสงเท่ากัน ระยะทางที่มาถึงเราควรบอกได้ว่าแต่ละแห่งอยู่ไกลแค่ไหน โดยหลักการแล้วแนวคิดนี้ควรจะได้ผลแต่ในทางปฏิบัติกลับมีปัญหา พอมัทเทอร์บอกว่าถึงในแง่ทฤษฎีมันดูง่ายมากแต่ในทางปฏิบัติเป็นอะไรที่ยากและชวนให้เมื่อยคอมาก ซึ่งในส่วนที่ยากคือเราต้องค้นหาระบบดาวคู่ในสภาพเงื่อนไขเช่นนี้ซึ่งไม่ง่ายและเมื่อเราพบมันเราก็ไม่รู้เลยว่าดาวดวงไหนจะสิ้นอายุขัยก่อน จึงไม่ง่ายเลยที่จะจัดตารางแล้วหันกล้องโทรทัศน์ไปทางนั้นแถมยังต้องจองล่วงหน้าเกือบเป็นเดือนๆเพราะบางทีซูเปอร์โนวาครั้งถัดไปอาจเกิดขึ้นในอีกห้าร้อยปีข้างหน้าก็เป็นได้ จากนั้นซอและคณะก็ได้แรงบันดาลใจฉับพลันจากภาพถ่ายมุมกว้างที่เหมือนกันบนท้องฟ้าโดยตั้งโปรแกรมอัตโนมัติเพื่อค้นหาประกายแสงจากซูเปอร์โนวา พอมัทเทอร์เล่าคอนเซปต์ง่ายๆว่า หากเราสามารถเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีความซับซ้อนมากพอมันสามารถปรับเทียบแสงที่มาจากหลายพันล้านกาแล็กซี่ได้ในคราวเดียวเราจึงใช้ภาพถ่ายจักรวาลในการรวบรวมข้อมูลและหาจุดที่เกิดแสงสว่างวาบใหม่ที่ไม่ค้นพบในภาพเก่าเมื่อสามสัปดาห์ก่อนหน้า และจุดแสงที่พบใหม่เหล่านั้นก็อาจเป็นซูเปอร์โนวา ในเวลาเพียงห้าปีซอและทีมงานพบดวงดาวสามสิบแปดดวงในกาแล็กซีที่ต่างกันที่พร้อมเสมอที่จะเกิดเป็นซูเปอร์โนวา ความสามารถในการตรวจจับลูกไฟที่กำลังระเบิดเหล่านี้กลายเป็นตำนานและเมื่อพวกเขามีข้อมูลเพียงพอในการวัดระยะของสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลมันได้สร้างความตกใจครั้งใหญ่ที่สุดในวงการดาราศาสตร์เหมือนกับครั้งที่ฮับเบิลเคยทำมาก่อนหน้านี้ พอมัทเทอร์กล่าวว่าภาพรวมที่ทีมได้รู้นั้นคือจักรวาลกำลังขยายตัว แต่ในจักรวาลประกอบไปด้วยวัตถุที่มีมวลมีแรงดึงดูดการขยายตัวจึงควรชะลอ คำถามคือนานแค่ไหน นั่นเปรียบเหมือนพล็อตหลัก แต่ความจริงแล้วการขยายตัวของจักรวาลไม่ได้ช้าลงเลยแท้จริงแล้วมันกำลังเร่งการขยายตัว และการค้นพบนี้เองก็ทำให้ซอได้รับรางวัลโนเบลในปี สองพันสิบเอ็ด ทีมของซอได้ค้นพบสิ่งที่คาดไม่ถึงและอธิบายไม่ได้โดยสิ้นเชิง แรงผลักระหว่างกาแล็กซี่ที่กำลังค่อยๆพัดจักรวาลออกจากกันพวกเขาเรียกมันว่า พลังงานมืด พอมัทเทอร์กล่าวปิดท้ายว่าการที่ชื่อของมันถูกเรียกว่าพลังงานมืดคำว่ามืดนั้นหมายถึงความไม่รู้ของเราไม่ใช่เพราะว่ามันมืดจริงๆ เรารู้เรื่องของมันน้อยมากรู้แค่เพียงว่ามันทำให้เกิดการเร่งการขยายตัวของจักรวาลและทำให้จักรวาลขยายตัวเร็วขึ้น ในฤดูร้อนของปีคศสองพันหนึ่งจรวดเดลต้าทูได้พาเอายานสำรวจขนาดเล็กออกสู่อวกาศ ขณะนั้นผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโครงการนี้เลยด้วยซ้ำแต่ยานสำรวจนี้ค้นพบบางสิ่งที่น่าอัศจรรย์เกี่ยวกับพลังงานมืดชื่อของมันคือ ดับเบิลยู แมป หน้าที่ของมันคือการสำรวจให้ไกลออกไปในอวกาศเพื่อศึกษาเสียงสะท้อนที่แผ่วเบาของ Big Bang เดวิด สเปอร์เกลเป็นนักวิทยาศาสตร์ของ ดับเบิลยู แมป อธิบายว่าภารกิจนี้คือการบันทึกและรวบรวมรูปที่ดูเหมือน Big Bang นั่นคือภาพของการแผ่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาลหรือ ซี เอ็ม บี การศึกษาเรื่องการแผ่รังสีของจักรวาลทำให้เราได้หลักฐานยืนยันในทฤษฎีกำเนิดจักรวาลหรือ Big Bang แล้วที่ว่าจักรวาลกำเนิดขึ้นมาเมื่อราวๆ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีก่อน ส่วน ซี เอ็ม บี เกิดขึ้นเมื่อราวๆ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ปีหลังจากเกิด Big Bang และในช่วงนั้นจักรวาลมีขนาดเพียงหนึ่งในล้านเท่าของขนาดจักรวาลในปัจจุบัน เป็นเวลา หก เดือนในการรวบรวมข้อมูลจาก ดับเบิลยู แมป ทำให้เราได้ภาพร่างของจักรวาลในช่วงทารกอย่างช้าๆ เดวิด สเปอร์เกลบอกว่าคุณสามารถจินตนาการได้เลยว่าจักรวาลในช่วงทารกนั้นก็เหมือนกับทะเลสาบ เวลาในพื้นที่จักรวาลแต่ละจุดต่างกันไม่มาก แต่ด้วยจุดมวลที่แตกต่างกันเล็กน้อยนี้ เมื่อคลื่นแผ่ไปถึงก็จะเกิดเสียงสะท้อน คล้ายกับการโยนหินไปในทะเลสาบ ที่จะก่อให้เกิดเป็นวงคลื่นกระจายออกไปจากจุดปะทะ ดังนั้นการวัดอัตราละลอกคลื่นที่กระจายนี้ก็ทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับทะเลสาบแห่งจักรวาลนี้ได้ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องตรวจวัดคลื่นสะท้อนของรังสีไมโครเวฟในจักรวาล และสิ่งที่เราได้จากการสำรวจนี้คือ เราสามารถอนุมานได้ถึงองค์ประกอบของเอกภพในยุคทารกได้ การตรวจสอบเสียงสะท้อนใน Big Bang เป็นงานที่ใหญ่มาก เพราะข้อมูลที่ต้องวิเคราะห์มีจำนวนมาก เดวิดและคณะถึงกับหมกมุ่นกับการขุดคุ้ยตัวเลข พวกเขาต้องต่อสู้กับงานระดับใหญ่ แก้ไขปรับแต่งสมการอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เป็นเวลาครึ่งปี ในที่สุดพวกเขาก็ได้ข้อมูลที่แม่นยำของส่วนประกอบในจักรวาล รายละเอียดของสิ่งที่มีอยู่ในจักรวาลอย่างแรกคืออะตอม อะตอมมีอยู่เพียงแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเป็นสสารมืดมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และที่แปลกมากคือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เหลือคือพลังงานมืด ย้อนกลับไปในศตวรรษที่แล้ว โลกของเรายังคงมีความเชื่อว่าจักรวาลทั้งหมดอยู่ในทางช้างเผือกของเรา แต่ความเป็นจริงแล้ว ทางช้างเผือกเป็นเพียงกาแล็กซี่หนึ่งเท่านั้น ในจักรวาลยังมีกาแล็กซี่อื่นๆอยู่อีกกว่าพันล้านแห่ง ตอนนี้เรารู้แล้วว่าจักรวาลกำลังขยายตัว กาแล็กซี่นับไม่ถ้วนต่างก็ถอยไกลไปจากเราไปเรื่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้นการขยายตัวของจักรวาลก็กำลังเร่งความเร็ว จักรวาลที่เราเคยรู้จัก จักรวาลที่เคยเป็นมิตร เคยอบอุ่น วันนี้ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป จักรวาลเป็นเพียงพื้นที่อ้างว้างอันกว้างใหญ่ พลังงานมืดปกครองจักรวาล และดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน อีกนานแค่ไหนกัน พลังงานนี้จะฉีกกระชากจักรวาลเป็นเสี่ยงๆ มองไปยังท้องฟ้าที่มืดมิด มุมมองที่เรารู้เปลี่ยนไปอย่างมาก ในจักรวาลมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สร้างขึ้นมาจากอะตอม หนึ่งในสี่ของจักรวาลประกอบไปด้วยสสารมืด และสามในสี่คือพลังงานมืด พลังงานที่ผลักทุกสิ่งออกไปจากกัน สงครามจักรวาลครั้งนี้จะสิ้นสุดอย่างไร จักรวาลของเราจะแตกเป็นเสี่ยงๆจริงหรือ เปลน่าฟลาเกอร์วางแผนจะไขปริศนานี้ ด้วยการวัดว่าด้านมืดของพลังนั้นทรงพลังเพียงใด และนี่คืออุปกรณ์ที่เธอจะใช้ มันคือดวงตาดิจิตอลของกล้องโทรทัศน์ใหม่ หรือเรียกว่ากล้องส่องพลังงานมืด เพื่อจะหาคำตอบนี้เราต้องศึกษาพลังงานมืดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราจำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด กล้องส่องพลังงานมืดนี้มีเซ็นเซอร์ละเอียดถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ เมกะพิกเซล มันน่าทึ่งมากที่แต่ละเซ็นเซอร์จะถูกทำให้เย็นด้วยไนโตรเจนเหลว กล้องตัวนี้จึงสามารถตรวจจับอนุภาคของแสงได้ แสงที่เดินทางข้ามจักรวาลมาเป็นเวลาหลายพันล้านปี ความละเอียดของมันทำให้สามารถเจาะลึกลงไปถึงอดีตของแสงได้มากกว่ากล้องตัวอื่นที่ผ่านๆมา ดังนั้นนี่จึงทำให้เหล่านักดาราศาสตร์สามารถวัดสิ่งต่างๆได้และย้อนเวลากลับไปไกลขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกับที่กรุงโรมที่ไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว กล้องพลังงานมืดนี้ก็ไม่สามารถถ่ายรูปทั้งจักรวาลได้ภายในคืนเดียวเช่นกัน แต่มันจะค่อยๆเก็บภาพของแต่ละพื้นที่มาประกอบกัน ค่อยๆเติมรายละเอียดเพิ่มเติมจนเป็นภาพใหญ่ ทำให้ภารกิจการค้นหาเงื่อนงำการวิวัฒนาการของพลังงานมืดนี้ท้าทายมาก ขณะเดียวกันจักรวาลของเราก็ไม่หยุดนิ่ง ทำให้ข้อมูลที่ได้มาเกี่ยวกับพลังงานมืดพบว่ามันทรงพลังขึ้นเรื่อยๆ จักรวาลถูกเร่งให้ขยายตัวเร็วขึ้น และเร็วขึ้นไปอีก ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าทำไม จึงไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปอีก หวังว่าการวิจัยเกี่ยวกับพลังงานมืดจะช่วยไขคำตอบของอนาคตของจักรวาลได้ รายละเอียดที่นักวิทยาศาสตร์เข้าใจในขณะนี้ สสารมืดเป็นพลังงานที่โดดเด่น โดยเฉพาะในช่วง เจ็ดพัน ล้านปีแรก เพราะสสารมืดทำให้จักรวาลมีการก่อตัวของกาแล็กซี่ ดึงดูดสสารที่มองเห็นมารวมตัวกันด้วยมวลที่มองไม่เห็น ในช่วง เจ็ดพัน ล้านปีต่อมา พลังงานมืดก็ได้เติบโตแซงหน้าสสารมืด และดูเหมือนว่าตอนนี้พลังงานมืดจะกำชัยชนะในสงครามจักรวาลในครั้งนี้ มันได้ขับเคลื่อนให้กาแล็กซี่ไกลออกไปจากกัน พอมาเธอเล่าไว้ว่ามันเป็นดูวิธีที่ง่ายในการเข้าใจพลังงานมืดที่เร่งการขยายตัวของจักรวาล โดยการมองย้อนกลับไปดูว่ามันมีบทบาทในจักรวาลของเราเมื่อไหร่ มันทำให้จักรวาลที่เชื่องช้าไปสู่จักรวาลที่เร็วขึ้นได้อย่างไร อะไรคือประวัติศาสตร์ที่แท้จริง อะไรเปลี่ยนให้การชะลอตัวกลายไปเป็นความเร็ว หากรู้เรื่องนี้เราสามารถที่จะเข้าใจพลังงานมืดนี้ได้ สงครามอวกาศนี้จะลงเอยที่ใด จะมีการพักรบไหม หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะชนะ และอีกฝ่ายหนึ่งจะย่อยยับ ทุกสิ่งจึงขึ้นอยู่กับว่าพลังงานมืดคืออะไร ริชาร์ดพูดสรุปว่ามีทฤษฎีมากมายแข่งขันกันอยู่เกี่ยวกับพลังงานมืดที่นำพาไปสู่จุดจบของจักรวาล เช่นหากพลังงานมืดหรือพลังงานผีนี้ได้เร่งการขยายตัวของจักรวาลไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จักรวาลก็จะมีขนาดใหญ่เกินไป ใหญ่จนตัวเองรับไม่ได้ เมื่อจักรวาลเจือจาง ในที่สุดกาแล็กซี่ก็จะเริ่มฉีกขาดจากกัน หลังจากนั้นระบบสุริยะก็จะถูกฉีกออก และดวงดาวต่างๆเมื่อไม่ได้อยู่ในระบบดาว ก็จะถูกฉีกกระจายลงไปถึงในระดับอะตอม หรือที่รู้จักกันว่าการฉีกครั้งใหญ่ Big Rip แต่อาจมีความหวังเล็กๆในมหาสมุทรที่ดำมืดนี้ ถึงเราจะรู้เกี่ยวกับสารมืดไม่มาก แต่มันอาจเป็นเครื่องมือต่อกรที่ดีที่สุดต่อพลังงานมืด เหล่านักวิทยาศาสตร์กำลังใช้สิ่งที่พวกเขาแทบไม่เข้าใจเลย เพื่อมารับมือกับสิ่งที่ไม่เข้าใจไปอีก นี่เป็นสถานการณ์ที่แปลกประหลาดจริงในจักรวาลวิทยาในขณะนี้ เรามาไกลมากในการทำความเข้าใจจักรวาล จากการค้นพบการมีอยู่ของสสารมืดเมื่อยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จากความคิดที่ดูนอกรีตได้นำไปสู่การปฏิวัติและได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของเราอยู่จริง แต่ในความเป็นจริงแล้วมันอยู่ทุกที่ ครอบคลุมทั้งจักรวาล กุมชะตาชีวิตของจักรวาลรวมถึงชีวิตของเราด้วย จนถึงตอนนี้ สงครามอวกาศระหว่างสสารมืดและพลังงานมืดดูจะเป็นผลดีต่อเรา ท้ายที่สุดหากไม่มีพวกมันแล้วก็ จักรวาลก็จะไม่มีกาแล็กซี่ ไม่มีดวงดาว ไม่มีดาวเคราะห์ และไม่มีมนุษย์ ถึงอย่างนั้นการคงอยู่ของเราก็เป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่ง วันหนึ่งความมืดอาจดับแสงสว่างไปตลอดกาล จนกว่าที่นักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อๆไปจะเข้าใจพลังงานอันมหาศาลนี้อย่างถ่องแท้ ถึงตอนนั้นเราก็คงจะได้รู้แล้วว่าชะตากรรมสุดท้ายของจักรวาลจะเป็นยังไง